รอบุญกุศลจากใครสักคนที่จะแผ่ให้เนี่ยเราจะมีความรู้สึกตีเข้ามาเลยมันจะตีเข้ามาเร็วมากเลยแบบ มันเศร้ามันอยากร้องไห้มันแบบมันเสียใจมันอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอารมณ์ประมาณเนี้ยค่ะถ้ายังมีอะไรที่ติดอยู่นะตรงนั้นนะ หรือว่าบางทีเขาอาจจะไปแล้วแต่ว่าความรู้สึกเขายังอยู่นะตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยพลังงานตรงนั้นยังอยู่แต่ว่าจิตนะไปแล้วอะไรเงี้ยอันนี้ฟังจากหลวงตามานะคะ เนี่ยแหละก็เลยอยากมาเล่าให้ฟังว่า ฝรั่งที่เขาคิดแบบนี้ก็มีเขาอยากสร้างรูปลักษณ์ไว้แล้วก็ให้คนระลึกถึงเขาว่าเนี่ยผู้ชายคนนี้เป็นคนสร้างนะ อะไรอย่างเงี้ยแต่ดิฉันไม่ค่อยเห็นลักษณะแบบนี้สักเท่าไหร่อะค่ะ ที่เป็นคนสร้างเองออกเองทำเองหมดเลยอะไรเงี้ยส่วนมากก็จะเป็นโบสถ์ที่เป็นถ้าเป็นคริสต์ถ้าเป็นฝั่งนี้นะจะเป็นเฉพาะโบสถ์ ที่ ร่วมรัฐบาลทำให้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่ารูปลักษณ์ที่เป็นลักษณะเป็นของตัวเองแล้วสร้างขึ้นมาเพื่อให้คนเคารพบูชาอยู่เมืองนอกอยู่ในโรมาเนียจะไม่ค่อยเห็นมิที่นี่แหละแล้วดิฉันอะรู้สึก แบบ อนุโมทนาสาธุบุญกับแกมากเลยแกคงได้บุญจากที่แกทำไว้เยอะมากเลยนะ โอเค เดี๋ยวจะเล่าต่อเรื่องนี้ค่ะก่อนที่จะไปวันนี้ยาวจังเลย จะเล่าต่อเรื่องนี้เรื่องของพี่คนที่ พูดถึงเรื่องยมทูต เรื่องยมทูตอันนี้ช่วงเข้าช่วงนิทานนะเรื่องยมทูตที่แกบอกว่าแกฝันแล้วเขามาเอาวิญญาณอะไรเงี้ย ก่อนที่โรคโควิดมันจะเดือดเดือดเนี่ยโควิดมันจะฆ่าชีวิตคนเยอะๆเนี่ยค่ะบ้านเรามันอาจจะมองภาพเห็นน้อยแต่ว่าเมืองนอกแบบ เยอะมากเลยค่ะคุณอินเดียอันดับ3หรือเปล่าตอนเนี้ยอเมริกาอันดับ1อะไรเงี้ยแล้วติดวันหนึ่งหลายหมื่นหลายพันคนนะจะเอาไปรักษาที่ไหนจะเอาไปเข้าโรงพยาบาลตรงไหนยามันจะมีพอไหมอะไรอย่างเงี้ยมันเดือดมากเลยแต่ว่าบ้านเรามันติดน้อยมันก็เลยมองบางคนถ้าตามข่าวจะรู้นะบางคนไม่ได้ตามข่าวก็จะไม่ค่อยรู้ เนี่ยดิฉันฝันเห็นแต่ว่าไม่ได้ฝันเห็นเหมือนยมทูตของพี่คนนี้หรอกแต่เรารู้แล้วล่ะ ตอนนั้นมันเริ่มมีโควิดเข้ามาใหม่ๆเราบอกว่าเฮ้ยโรคนี้น่าจะฆ่าคนเยอะเพราะว่าเราฝันว่าเราเห็นคนที่อยู่ ใน ที่อยู่ใน รถไฟเนี่ยเต็มเลยแบบรางมันยาวอะนะคะไม่ใช่รางสิ เขาเรียกอะไรโบกี้รถไฟมันยาวแล้วทีเนี้ยคนก็นั่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยโลกนี้เนี่ยจะต้องเอาคนไปเยอะมากแน่เลยเนี่ยปีนี้น่ะจะต้องเอาไป แบบพอสมควรอะเยอะพอสมควรจนแบบมันเอาวัคซีนออกมารักษากันได้อะค่ะ แล้วทีเนี้ย แล้วพี่คนนี้มาฝันแล้วก็มีพี่คนนึงมาฝันก่อนหน้านี้คุยนานแล้วพี่คนนั้นฝันเล่าเรื่องนี้แหละแกบอกว่าเนี่ยพี่คิดว่ามันต้องมีคนตายเยอะแน่เลย จาก โรคภัยไข้เจ็บตัวนี้แหละ แล้วทีเนี้ยมีพี่ผู้ชายคนนี้มาฝันอีกก็เลยอยากบอกว่าดิฉันก็คิดเหมือนแบบท่านนั่นแหละว่าคนจะเสียชีวิตเยอะ เนี่ยจากโรคเนี้ยแล้วเมื่อวันก่อนที่เบลารุสหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ระเบิดคนก็แบบ เจ็บแล้วก็เสียชีวิตเยอะมากเลย ระเบิดโรงงานอะไรไม่รู้นะคะ เนี่ยเหมือนว่าช่วงเนี้ย <laughs> ถ้าเราคิดเล่นๆนะ ยมทูตท่านคงทำงานหนักมากเลยท่านคงแบบเอาไปไม่หวาดไม่ไหวนะแต่ละวันคงแบบ วันหนึ่งคงจะทำ ถ้าคิดแบบทางโลกนะวันหนึ่งคงทำงานตลอด24ชั่วโมงนะไปกลับไปกลับไปกลับตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ย โลกในยุคต่อไปเนี่ยมันจะ หมุนรอบอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวโลกใหม่ก็เข้ามาเดี๋ยวโลกใหม่ก็เข้ามาเดี๋ยวก็เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นอะไรเงี้ยมันจะหมุนรอบกันไปแบบเนี้ย เป็นวัฏจักรไปแบบเนี้ยแล้วก็เอาคนเยอะขึ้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 น แต่ละปีอะไรเงี้ย ฉะนั้นถ้าใครเชื่อเนาะก็ เนี่ยค่ะตามรู้เท่าทันภาวนา เราจะอยู่รอดปลอดภัยนะและดิฉันคิดแบบนั้นว่าเราจะอยู่รอดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลายเหมือนแบบ เมื่อเรามีบุญเยอะบุญจะรักษาเราดิฉันคิดแบบนั้นนะบุญจะรักษาเราคุ้มครองเรา จนกว่าอายุไขเรานั่นแหละจนกว่าที่เราจะลาโลกไปนั่นแหละคิดแบบนั้นนะฉะนั้นก็อยากให้หลายๆท่าน ถ้าทำได้นะคะภาวนาตลอดทุกครั้งที่จิตระลึกได้ภาวนาภาวนาภาวนาตลอดไป ไม่ต้องคิดหรอกว่าทำไมคุณถึงบอกอย่างนั้น ให้เราไป ใครที่ฟังพระอาจารย์หลายๆท่านสอนนะท่านจะบอกว่า ให้เขาพุทโธท่องพุทโธ กินเดินนั่งนอนทำนั่นทำนี่ให้ท่องพุทโธเป็นลักษณะแบบเดียวกันละค่ะ คลื่นพลังงานบุญ จะแบบหมุนวน เป็นคลื่นเดียวกันเป็นคลื่นเดียวกันเนี่ยแหละถ้า เราทำได้จะมีประโยชน์กับชีวิตเรามากเลยในการใช้ชีวิตในยุค ปัจจุบันแล้วก็ต่อไปต่อไปอะไรเงี้ยค่ะ นะ อยากให้หลายๆท่านทำได้นะอยากให้ท่านแบบที่ดูเรานะ ที่ดูเราแล้วคิดว่าเฮ้ยฉันลองทำดูซิเนี่ยฉันลองทำตามผู้หญิงคนนี้ดูซิว่ามันจะดีไหมอะไรอย่างเงี้ยให้เราพิสูจน์โดยการที่เรามาทำตามที่ดิฉันบอกอะไรเงี้ยค่ะพิสูจน์ดูว่ามันจะจริงไหมมันจะดีขึ้นไหมมันจะเป็นแบบนั้นไหม อย่าคิดว่าพิสูจน์ 2-3 วันนะต้องพิสูจน์เนี่ยอย่างน้อยหลายเดือนขึ้นครึ่งปีขึ้นถ้าคุณผ่านครึ่งปีไปได้เนี่ยคุณจะถ้าคุณสวดจนติดใน จิตของคุณเนี่ยผ่านครึ่งปีไปได้เนี่ย ดิฉันรับรองคุณจะ ไปโลดไม่เบื่อไม่หน่ายไม่ขี้เกียจ เนี่ยจะติดกับเราไปตลอด ศีลภาวนาสมาธิทุกอย่างจะมาหมดเลยเลยเนี่ย บารมี10ที่ดิฉันพูดถึงเนี่ยจะเข้ามาหมดเลยจะเข้ามาแบบ ตึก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 เรียงลำดับกันไปหมดเลยเพราะว่าเราจะได้ทุกอย่างหมดเลยในบารมี10ถ้าเราทำได้แบบนี้นะคะก็คือ เนี่ยภาวนาจนติดไปก่อนติดไป โอ้ยลมแรงมากเลยติดไปแล้วทีเนี้ยจะไม่มีการหยุดจะไม่มีการเบื่อจะไม่มีการหน่าย จะบอกว่าเราบังคับตัวเราเองเกินไปหรือเปล่ามันจะไม่ใช่การบังคับเลยมันจะไปเองโดยอัตโนมัติเคยเห็นอะไร โอ้ย เคยเห็นอะไรที่มันทำเองโดยอัตโนมัติไหมคะ นั่นแหละมันจะรันไปเองแบบนั้นแหละ โอเค ก็ อยากให้หลายๆท่านลองดูนะคะพิสูจน์ดูว่าสิ่งที่เราพูดนั้นจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ก่อนลาไปสุดท้ายเรื่องสุดท้ายเนาะ จะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง พี่คนนี้พูดถึงเรื่องยมทูตใช่ไหมคะ ฝั่ง คริสเตียนฝั่งคริสเนี่ยเขาก็มีเหมือนกัน สามีเนี่ยเอาเรื่องสามีดิฉันนะ สามีดิฉันเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไร แต่เชื่อเรื่องพระเจ้าเรื่องเนี่ยแต่ว่าจะไม่เข้าโบสถ์จะไม่เคร่งแกบอกว่าแกไม่เคร่งแกบอกว่าพระเจ้ามีอยู่ทุกที่มีอยู่ ทุกที่ไม่ต้องไปจำเป็นต้องเข้าโบสถ์อย่างเดียวก็ได้ก็เหมือนคนพุทธที่บอกว่า ภาวนารักษาศีลไม่ต้องไปวัดตลอดก็ได้ทำที่ไหนก็ได้อยู่ที่ใจอะไรเงี้ยเขาก็จะเหมือนกันเขาบอกว่าทำอยู่ที่ใจไม่ใช่ว่า เป็นคนเข้าวัดเข้าวาแล้วจะเป็นคนดีหรือว่าเป็นคนที่เข้าโบสถ์ทุกวันอาทิตย์แล้วจะแบบดี 100% เนี่ยแกบอกว่ามันปฏิบัติอยู่ที่ใจ แล้วทีนี้แกบอกว่าแกน่ะมีอยู่2ครั้งเดี๋ยวเล่าครั้งแรกให้ฟังแกบอกว่า เนี่ยยมทูตเขาเนี่ยเขาจะมีสองเขาแบบนี้นะคะจะมีสองเขาแบบนี้สั้นๆนะคะเป็นแบบเนี้ยเหมือนหูแมวนะแต่ว่ามันขึ้นมาเป็นแบบเนี้ย แล้วทีเนี้ยเขาบอกว่ามันจะหน้าตาเนี่ยก็จะเป็น คุณเคยเห็นยมทูตฝรั่งไหมเนี่ยเขาเรียกว่ายมทูตคนมาเขาเรียกว่าคนมาเอาวิญญาณ ฝั่งคริสต์เขาจะเรียกว่าคนมาเอาวิญญาณ เขาบอกว่ามันจะมายืนอยู่ปลายเตียงแกบอกว่าครั้งแรกที่แกฝันเลยเนี่ยจะมายืนอยู่ปลายเตียงอยู่ที่อพาร์ตเมนต์เรานี่แหละมาแค่ตนเดียวยืนอยู่ปลายเตียงแล้ว เหมือนแกน่ะรู้สึกว่าแกน่ะมองเห็นเขาแกนอนอยู่นี่แหละแต่แกมองเห็นเขาแล้วทีเนี้ยแกก็แบบรู้แล้วว่าเป็นคนที่มาเอาวิญญาณแกก็สวดพระคาถาสวด สวดพระคาถาเขาอะนะคะ มันเป็นคำพูดนะคะของคริสต์เขาจะเป็นคำพูดพระแม่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็พูดไป โปรดคุ้มครองเขาอะไรเงี้ยเขาก็แบบ พูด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 ไปขอแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่ ในศาสนาเขาน่ะดูแลคุ้มครองเขา ไปสักระยะหนึ่งเลยแต่ว่าเขาบอกว่าไอ้ตนที่มาน่ะมันตาแดงมากเลยนะมัน เขาไม่ได้เล่าลักษณะตัว เสื้อผ้าเลยให้เราฟังอะนะเขาบอกว่าแต่ว่าตากับหน้ามันนี่แดงก่ำเลยนะคะเขาบอกเนี้ยตามันก็ใหญ่แล้วก็แดงแล้วก็มองเขาแบบเหมือนจะกินเลือดกินเนื้ออะไรเงี้ย เขาภาวนาไปสักระยะหนึ่งพูดไปสักระยะหนึ่งแล้วก็ไอ้ตัวนั้นมันก็หายไป มันเป็นภาพที่เขาติดตามากเลยเขาตื่นมาตอนเช้าเนี่ยเขากลัวมากเลยเขามาเล่าให้เราฟังเนี่ยค่ะเขาแบบเฮ้ยฉันกลัวมากเลยแบบแล้วทีเนี้ยขวัญก็เสีย เพราะว่า ไม่ได้ฝึกจิตจะกลัว แล้วทีเนี้ยกลัวตายค่ะคนเราจะกลัวตายนะถ้าคนที่แบบไม่ได้ฝึกจะกลัว กลัวแล้วมันก็จะติดอยู่ทั้งวันกลัวแล้วก็กระวนกระวายใจ แล้วก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกเวลาเขามาเธอก็ ภาวนาไปของเธอนั่นแหละอะไรเงี้ยจริงๆแล้วดิฉันแนะนำให้เขาสวดพระคาถานะแต่เขาไม่สวดอะค่ะเขาบอกว่ามันยาวไปแต่ว่าเขาท่องพุทโธได้อะไรเงี้ยนะ และทีเนี้ยมันมีครั้งที่สองเขาบอกว่าเขาไปนอนอีกเมืองนึงตอนนั้นเขาไปตรวจงานนะเขาไปนอนอีกเมืองนึง ทีเนี้ยมาสองตนเลยเขาบอกว่ามายืนอยู่ปลายเตียงเหมือนเดิมนะ มายืนอยู่ปลายเตียงแล้วทีเนี้ยเหมือนเขาพยายามจะเข้ามานะคะทั้งสองตนเนี่ยลักษณะเหมือนเดิมเลยค่ะเหมือนพยายามจะเข้ามาแล้วเหมือนจะพยายามจะดึงอะไรเงี้ยดึงเขาก็เลยแบบสู้สู้แล้วเขาก็ พูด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 ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลเขาอะไรเงี้ยพูดพูดพูดแล้วทีเนี้ย แล้ว ไอ้สองตนนั้นอ่ะอีกตนหนึ่งมันก็เลยถอยออกไปแล้วอีกตนหนึ่งที่มันก็ยังพยายามจะยื้อเรามันก็เลยปล่อยมือแล้วว่าอย่าทำฉันอย่าทำฉันฉันทำตามหน้าที่ฉันทำตามหน้าที่แล้วทีเนี้ยสามีก็ เหมือนเขาปล่อยตัวเองแล้วทีเนี้ยก็เลยแบบ พูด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 ไป น้อมอนุโมทนาน้อมอะไรบารมีศาสนาเขานำมาน้อมมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา เขาก็เลยบอกว่าอย่าทำฉันอย่าทำฉันฉันยอมแล้วฉันไปแล้วทีเนี้ยเขาก็เลยออกไป หายไปเลย เขาก็เลยแบบ วันถัดมาเขากลับมาเขานอนที่นั่นเขาก็กลับมาเนาะเขาก็มาเล่าให้เราฟังแล้วบอกว่าเนี่ยฉันกลัวมากเลยนะเนี่ยทำไมเป็นอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย เราก็เลยบอกว่าถ้าเธอมีเหตุการณ์แบบนี้ให้เธอภาวนาหรือว่า ท่องพุทโธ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 นะเพราะว่าพุทโธเนี่ยคือเป็นหัวใจของพระพุทธเจ้าของศาสนาฉันแบบช่วยได้มากเลยสำหรับ เรื่องอย่างนี้อะไรเงี้ย หลังจากนั้นมาดิฉันเนี่ยจะ เมื่อรู้ว่าเป็นแบบนี้ดิฉันจะแผ่ให้สามีดิฉันทุกวันเลยให้ พระจักรกับพระขันจงคุ้มครองดูแลเขาไม่ให้มีสิ่งที่แบบไม่ดีเข้ามากล้ำกลายเบียดเบียนตอนที่ทั้งยามหลับและยามตื่นอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไปลองดูนะคะเนี่ยนี่ก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยของศาสนาเขาก็จะมีพวกที่มาเอาวิญญาณเหมือนกันถ้าเป็นศาสนาพุทธก็จะบอกว่ายมทูตอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นศาสนาคริสต์จะบอกพวกที่มีหน้าที่มาเอาวิญญาณของคนที่ไอ้นั่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยแหละ ก็เลย คล้ายๆกันเนาะพูดถึงเนาะคล้ายๆกันแล้วก็ถ้า อยู่ที่ว่าแต่ละศาสนาแตกต่างกันยังไงในการบอกเล่าบอกกล่าวสั่งสอนคนของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะดิฉันคิดแบบนั้นเนาะ โอเคค่ะวันนี้ยาวมากเลยก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านที่ทำบุญทำกุศลนะขอให้อยู่ในศีลในธรรมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ ถ้าใครอยากรู้เรื่องบารมี10ถ้ายังฟังแบบมันเร็วไปก็ไปอ่านดูนะคะดิฉันว่าแบบ ถ้าท่านแบบทำได้อย่างเงี้ยที่ดิฉันแนะนำเนี่ยท่านจะได้ไปเลย บารมี10โดยที่ทำจากฐานเล็กๆแต่ว่าแบบขยายออกมาอย่างนี้เลยทำให้ได้นะคะอนุโมทนาสาธุบุญอยากให้หลายๆท่านทำได้แล้วก็มีชีวิตที่อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข เบากายเบาใจตัวเองแล้วก็ส่งไปหาคนรอบข้างครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ โอเควันนี้ลาไปแล้วค่ะลูกหลานหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดทุกท่านก็จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะประสบผลสำเร็จในสิ่งที่คาดหวังไว้สวัสดีค่ะ